สวัสดีครับผมสวัสดีครับยามเย็นๆมาทำบุญครับพี่น้องวันนี้ทำบุญครับผม ทำบุญกับวัดละหารไร่ครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง วัดละหารไร่จังหวัดระยองครับผม ทำบุญทำบุญ ทำเรียบร้อยแล้วครับกลับบ้านนี่ กราบหลวงปู่กราบยังถวายสังฆทานนะก็กราบพระกันกราบครับบ้านนี่ อากาศยามเย็นๆครับผม วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ วัดบ้านค่ายจังหวัดระยอง ยามแลงคนก็พากันกลับ
ถึงตังค์หรือยาซะ
เป็นวัด ผมมาเกือบทุกอาทิตย์ครับ กราบหลวงปู่แล้วก็มา ถวายสังฆทานนำ ทำบุญ เพื่อความสบายใจครับผม เฮ็ดแล้วก็